สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ พี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับวันนี้ เรามารับชมประเพณีดั้งเดิมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่ย่าตายายของเราทำกันมาวันนี้ เราจะมาร่วมกันสืบสานประเพณี ลงแขกดำนาของพี่น้องชาวอีสานนะครับ วันนี้พวกเราจะเริ่มนะครับทีมงานพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกัน อันนี้ชื่ออะไรนะครับอันนี้ชื่ออะไร
พี่บัวค่ะ
ค่ะพี่บัวมาจากตำบลไหนคะ
ตำบลลาดพัฒนาค่
ตำบลลาด
วัน
ะ
เนาะวันนี้ได้อะไรมาร่วมคะ
นี้
มีข้าวโพดต้มแล้วก็ อะไรนะมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
มีมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ครับท่านนี้แหละครับเห็นถืออยู่ท่านนี้นะครับชื่ออะไรครับ
พี่สวัสดิ์ครับ
มาจากตำบลอะไร
ห้วยแอ่งครับห้วยแอ่งครับห้วยแอ่งครับ
คุณพี่สวัสดิ์นะคะ
ห้วยแห่งอำเภอเมือง
ห้วยแอ่ง
อำเภอเมืองครับ
มหาสารคามวันนี้ได้อะไรมาสมทบครับ
ได้ปิ้งกบครับ
ปิ้งกบครับคุณหน่อยท่านนี้ท่านนี้
ทางนี้ค่ะทางนี้มาจากไหนคะ มาจากอำเภอแกดำนะคะวันนี้มาร่วมค่ะ ได้เงาะมาหนึ่งตะกร้าใหญ่นะคะ
ด้านนี้ครับด้านนี้อันนี้นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
จ้ะ
มาจาก
โนนพิบาล
นนทิบาลครับ
ตำบลโนนพิบาลอำเภอ
แกดำครับ
แกดำมหาสารคามวันนี้ได้อะไรมาสมทบครับ
วันนี้ได้เห็ดไก่ครับ
เห็ดไข่มาซุป
กับมะนาวครับมะนาว
มะนาว
ลูกใหญ่ๆครับ
ท่านด้านหลังท่านด้านหลัง มาจากไหนครับคุณลุงมาจากไหนครับ
จากไหนคะพ่อ
มาจากตำบลลาดพัฒนาครับ
ตำบลลาดพัฒนา
ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามวันนี้คุณลุงได้อะไรมาสมทบ
ครับ โอ้ได้กล้วยมาครับ
ของหวานของหวานค่ะของหวาน
ได้กล้วยมาครับ คุณหน่อยครับอันนี้คือประเพณีที่คนไทยเราตั้งแต่โบราณ
ค่ะ
ก่อนที่จะลงแขกดำนาอันนี้ไม่ท่านหนึ่งแล้วมาจากไหนครับ
วิถีชนบทนะคะ
อันนี้มาจากตำบลท่าตูมค่ะ
ชื่ออะไรคะคุณพี่คะ
ชื่อคุณพี่ละอองชัยคำพานะคะ
วันนี้ได้อะไรมา
ค่ะโอ้วันนี้ได้เห็ดมา
นี่ค่ะเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
บ้านเราเรียกว่า เห็ดผึ้งเห็ดเพิง
เห็ดเพิง
เห็ดเพิง
เห็ดผงท่าม
แต่ว่าภาษากลางเรียกว่าเห็ดตับเต่าค่ะ
เห็ดตับเต่านะคะ
เห็ด
เห็ดตับ
เห็ดตับ
ตับเต่า
เต่า
เต่า
นะคะนี่
อ๋อวันนี้เอามาสมทบ
วันนี้ก็คงจะมาแก
ค่ะนี่ค่ะ มาสมทบนะคะ
ที่จะกองเขามาสมทบเนาะเอากองเขามาพร้อม
งให้
แล้วก็เส้มหน่อไม้ค่ะ
เพื่อนเพื่อน
ให้กองเขามาสมทบเอากองเขามา
เติม
เส้ม
ด้วย
แปลว่าต้ม
อันนี้ครับ
ครับ
นี่คืออยู่ไหนครับท่านอยู่ไหนครับ
อยู่ตำบลเกิ้งค่ะ
วันนี้ได้อะไรมาสมทบ
หน่อไม้กับปลาร้าบอง
หน่อไม้สวยๆคนสวยๆวันนี้มาร่วมกัน
ค่ะ
มารวมกันนะครับจะกินข้าวด้วยกันคนละไม้คนละมือนะครับดำนาเสร็จ
เพื่อที่จะร่วมกิจกรรมดีๆนะคะเป็นการลงแขกดำนานะคะเพื่อ
ท่านพี่
อนุรักษ์ประเพณีวันนี้คุณพี่
ต่อต้าน ต่อต้านมาจากโคกเกาะ
พวกก่อ
ต่อต้านนะคะ
เอาไก่มาต้มใส่สมุนไพรนะครับ
เตรียมเสบียงมา
สมุนไพร
สมุนไพรสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพรครับสมุนไพร
โอเคครับท่านต่อไปมาจากไหนครับ
มาจากบ้านโคกไร่ตำบลโคกหัวแกดานครับ
ไม่เปิดก็ได้ครับผมไม่ใช่พระนะครับ
บอกว่ากลัวว่าปลอมนะแต่ของเขามันร่วมกันครับ
วันนี้ได้ข้าวมาก็ยังโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
เขานึ่งครับครับครับ
ท่านต่อไป คนสวยวันนี้คนสวยมาจากไหนเอ่ย
มาจากตำบลเกิ้งค่ะ
วันนี้ได้
มหาชนกแล้วก็
โอ้สวยสวยครับสวยครับวันนี้สวยครับท่าน
ค่ะมาด้วยใจค่ะ
คุณลุงคุณลุง
Yes, my name is Veerapong and my last name is Kulilang. I have a lemon lime today
โอ้ thank you thank you very good thank you
to help everybody. To help Yes, thank you, sir.
ท่านนี่ครับนี่คือท่านอาจารย์นะอาจารย์ที่เกษียณอายุราชการแล้ว
อันนี้ว่าก็ต้อง ตกพวกขางซี่เขาบอกเพียงนี้
ท่านอาจารย์ชื่
ว่าเป็นขี่สร้าง ซื้อประพาสครับ
อประภาสเขตบุรี อยู่เมืองสารคามวันนี้มาร่วมกับพี่น้องนะครับ
เฮ็ดเวียกจะเศร้าเท่าคำครับ
ด้วยกัน วันนี้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับคุณไหนครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราจะพาท่านมาชมประเพณีโบราณนานมาของพี่น้องชาวอีสานชนบทนะครับวันนี้มาพบกับ
ค่ะ
ผมวรการสง่าดี
ค่ะดิฉันการศรีหอมคำพัดค่ะ
วันนี้เรามีประเพณีอะไรคุณการสิริ
ค่ะวันนี้จะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของชาวอีสานแล้วก็ชาวไทยของเรานะคะก็คือประเพณีลงแขกดำนาค่ะท่านบริการค่ะ
ดำนานะครับเป็นการ เชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศมาฟื้นฟูประเพณีเก่าตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
สมัยปู่ย่าตายายของพวกเรามา
ค่ะ
ประเพณีดำนานี่มันมีผลดียังไงคุณ
ค่ะ
การสิริ
ค่ะก็จะ รณรงค์นะคะให้พี่น้องเรานะคะให้เกิดความสามัคคีค่ะเบื้องต้นค่ะท่านบริการคะ
ครับครับ
ค่ะ
เกิดความสามัคคีกันนะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าทุกวันนี้นะคะท่านวรการถ้าเกิดว่าจ้างเนี่ยวันหนึ่ง300-400
การลงแขก
บาทนะคะ
ใช่ครับ
เราก็อยากจะฟื้นฟูนะคะให้
ลดภาระค่าใช้จ่ายลงไป
ใช่ค่ะลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะไปดูสถานที่จริงนะครับเชิญท่านผู้ชมไปดูนะครับท่านจะได้เห็นวันนี้สดๆครับประเพณีดำนาของอีสานพวกเราครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ผู้ชมครับตอนนี้ เราทั้งสองคนจะมาพาท่านมาชมสถานที่จริงตอนนี้กำลัง บางส่วนกำลังหาต้นกล้าที่จะไปปักดำนะครับ
แล้วอีกกิจกรรมหรือพิธีหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะปักดำทั้งหมดนะคะพี่ท่านวรการค่ะก็จะมีพิธีปัก อย่างภาษาอีสานเรียกว่าปักกกแหกเนาะก็คือต้นแรกต้นขวัญนะคะของนานะคะประจำที่นาซึ่งที่นาแห่งนี้นะคะประมาณเนื้อที่เท่าไหร่นะคะท่านวรการ
3 ไร่ครับ
ค่ะ3 ไร่นะคะ
ข้าวที่จะปักดำวันนี้เป็นข้าวเหนียวกข6
ค่ะ
เอาพี่น้องดูครับตอนนี้กำลังจะ
ตอนนี้นะคะปักเสาแหกอยู่นะคะก็จะเป็น
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะท่านจะได้
วันนี้ได้คุณลุง
ปักดำ
บุญชู
นะคะคุณลุงบุญชู
จากตำบล วังแสงอำเภอแกดำมหาสารคามไปพี่น้องไปดู
ค่ะ
นะครับ
น้อง เห็ดหน้าอินซี่วะคะเนี่ย
แมนครับแมน
โอเคว่าเพื่อสุขภาพ
โอ้ระวัง
สุดยอด
เอียด
เย้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้ประเพณีดำนานะครับลงแขกดำนาคุณ
ค่ะ
หน่อยการสิริ นะครับตอนนี้เราลงมาสถานที่จริงกับพี่น้องที่กำลังดำนาอยู่ คุณการสิริสัมภาษณ์ได้ท่านนี้นะครับ ที่กำลังดำอยู่นี่
สวัสดีค่ะคุณพี่คะคุณพี่มาจากไหนคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ผมมาจากโกสุมครับมาจากโกสุม
วันนี้ โอ้มาจากโกสุมนะคะคิดยังไงคะเกี่ยวกับวันนี้ที่สวนเราเพื่อนกันจัดกิจกรรมลงแขกดำนานะคะพี่
ครับ มันเป็นประเพณีของอีสานบ้านเราครับอันนี้พ่อแม่เราสืบทอดกันมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะมาทำแล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์
ค่ะ
แก่พี่น้องและประชาชน
ค่ะค่ะ
ให้เป็น
ให้
ให้เป็นให้ลูกหลานเห็นเนาะ
ให้เห็นประเพณีดั้งเดิม
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ค่ะท่านนี้มาจากไหนท่านนี้ที่ดำอยู่เนี่ยมาจาก
ท่าสองคอนค่ะท่าสองคอนค่ะ
ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับก็
ค่ะ
มา คุณหน่อยการสิรินะครับวันนี้พี่น้องเรามาทุกหนทุกแห่งพอได้ยินข่าวว่าจะมีประเพณีดำนาที่สวนเราเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับติดตามชมไปนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นแถวยาวไปนะครับแต่ละคนจะลงตามจุดนะครับ ทุกคนที่ดำนานี้ล้วนแล้วแต่เป็นลูกชาวไร่ชาวนาทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยลืมชาติกำเนิดของตัวเองนะครับ
จริงๆแล้วกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะคะท่านวราการก็คือมีการถอนกล้า
ครับ ครับ ครับ
มีการถอนกล้ามาเก็บไว้ก่อนนะคะค่ะเตรียมไว้เพื่อที่จะ
ถอนกล้า เตรียมไว้แล้วนะครับมีการไถนา
ใช่ค่ะมีการไถ
ปรับพื้นที่นานะครับ
แล้ววันนี้ก็การดำนาวันนี้ก็จะเป็นดำนา
ครับ ครับ
อินทรีย์
ครับ
ล้วนๆใช่ไหมคะท่านวราการ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือปลอดสารเคมีนะคะ
ปลอดสารนะครับ
ข้าวพันธุ์อะไรนะคะ
พันกข6ครับข้าวเหนียวพันกข6วันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คะ
ครับผม
คุณพี่มาจากไหนเนาะ
จากห้วยแอ่งครับ
จากห้วยแอ่ง วันนี้มีอะไรมาสมทบเพื่อนๆมั่งคะลงแขกวันนี้
มีปิ้งกบครับแล้วก็มะเขือครับ
มีปิ้งกบ ค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสวัสดิ์ครับ
คุณพี่สวัสดิ์นะคะวันนี้ก็มาร่วมด้วยแล้วก็มีอาหารมาสมทบเพื่อนๆด้วยนะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านของเราเองนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ
ปิ้งกบนะคะ
ครับ
ท่านวรการทานเป็นไหมคะ
ทานเป็นครับทานเป็นครับ
โอเคค่ะ
<laughs> คุณหน่อยครับคุณหน่อยครับ ประเพณี ลงแขกดำนานี้ไม่ว่าจะดำนาเกี่ยวข้าวท่านผู้ชมที่เคารพครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ ประเพณีดำนานี้ลงแขกดำนานี่เป็นประเพณีที่ปู่ย่าตายายของเราทำมาตั้งแต่โบราณกาลมา เพื่อนะครับเสริมสร้างความสามัคคีนะครับมามีความกระชับ สัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันมากินข้าวร่วมกันนะครับกินข้าวร่วมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการลงแขกดำนา ก็จะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายลงนะครับจากที่เรามีเทคโนโลยีใช่ไหมคุณหน่อย
ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีมาเสริมสร้างในการดำนามันเปลี่ยนไปจากสมัยโบราณนะครับตอนนี้เราจะลดค่าใช้จ่ายลงตรงนั้นนะครับอาศัยกำลังใจอาศัยหัวใจของพี่น้องนะครับมาร่วมกันทำเชิญไปฝั่งโน้นครับคุณหน่อยครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้มาจากไหนคะสวัสดีค่ะ
มาจาก เกิ้งค่ะ
มาจากเกิ้ง
ตำบลเกิ้งค่ะ
ค่ะ
ตำบลเกิ้งอำเภอเมือง
วันนี้ เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มาถึงแต่เช้าเลยค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาลงแขกดำนา
ค่ะ
อนุรักษ์ประเพณีที่พ่อแม่เคยทำค่ะ
ค่ะปกติเคยดำนาไหมคะ
เคยนานแล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งดีๆนะคะที่เราจะได้รื้อฟื้นแล้วก็
ค่ะ
ร่วมกันนะคะเพื่อที่จะอนุรักษ์แล้วก็รณรงค์นะคะประเพณีเก่าๆแก่ๆนะคะเก่าแก่นะคะ
ครับ
ค่ะคุณพี่คะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านมาจากตำบลอะไรครับ
มาจากตำบลท่าตูมค่ะ
ท่า
ชื่ออะไรคะพี่คนสวย
ชื่อนางสาวละอองชัยคำพาค่ะ
ตำบลท่าตูม
ตำบลท่าตูมค่ะ
อำเภอเมืองมหาสารคาม
ค่ะ
วันนี้มีความรู้สึกยังไงครับมาร่วมกิจกรรมลงแขกดำนาครับ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมลงแขกดำนา รู้สึก มีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่า เราน่ะปลูกจิตสำนึก ให้ลูกหลานรักบ้านเกิด รักถิ่นกำเนิด
ครับ
แล้วก็รักอาชีพการทำนานะคะ
ดีมากๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ก็รู้สึก ภูมิใจ
ภูมิใจค่ะ
อยากทำให้ลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังๆได้เห็นว่าตั้งแต่สมัยโบราณนานการมาปู่ย่าตายายพ่อแม่คือทำอย่างนี้
ค่ะ
นะครับมีความสุขนะครับสามัคคีขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนะครับเชิญครับ อยาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาจากไหนนะคะ
มาจากแกดำค่ะ
ค่ะจากแกดำเนาะ คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกฐินค่ะ
ค่ะวันนี้คุณพี่กฐินนะคะได้ ให้เกียรตินะคะมาร่วมนะคะลงแขกดำนากับพวกเราสวนเราเพื่อนกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้คิดยังไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ก็เห็นว่าอยากจะ
พี่บัวมานี่
ร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับ
มานี่ เร็วมาหาเอ็มเอาไปหันละ
รื้อฟื้นดำนาค่ะ
ดำนาค่ะ ค่ะ
แบบเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นประเพณี
ตอนนี้เราไม่มีแล้วใช่ค่ะ
ดั้งเดิมเนาะของชาวชนบทเรา
ใช่ค่ะ
ได้ยินข่าวพวกเราประชาสัมพันธ์ว่า จะฟื้นฟูประเพณีดำนาที่สวนเราเพื่อนกันวันนี้คุณกฐินก็มา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้มากับเพื่อนกี่คนครับ
มากันสี่คนค่ะ
จากแกดำเนาะ
มาฟื้นฟูให้คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นแล้วก็ให้พี่น้องคนไทยเราทั้งประเทศได้เห็นว่านี่คือประเพณีคนอีสานเราหรือว่าคนไทยเราตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายอย่าลืมใช่ไหม ทำอย่างนี้จะได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีมีความสามัคคีนะครับในหมู่คณะ
ค่ะ
ที่สำคัญตรงนี้นะครับเราทำเองแล้วเราก็ มีความภูมิใจพวกเราเองนะครับท่านต่อไป
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยด้วย เชิญครับท่านผู้ชมครับครับ
ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ ท่านหนึ่งนะคะที่มาร่วม
ท่านนี้ผมสัมภาษณ์แต่แรกแล้วท่านอาจารย์ประภาสเขตบุรี
ครับ
อยู่อำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองสารคามท่านบอกว่าท่านไม่เคย
แม่เป็นครูครับ
เป็นครูเป็นข้าราชการท่านไม่เคยดำนา
มีแต่จ้างเขาเฮ็ด
มีแต่จ้างเขาทำวันนี้ท่านได้ยินนะครับประชาสัมพันธ์มา ร่วมประเพณีดำนานะครับลงแขกดำนากับพี่น้องของพวกเราทุกคนท่านก็อยากมาร่วมด้วยนะครับท่านคิดยังไงครับวันนี้ครับที่มางานวันนี้นะครับ
คิดว่าเป็นการฟื้นฟูประเพณีที่ดีครับลงแขกดำนา
ครับผม
จากนั้นก็สิลงแขกเกี่ยวเขา
ครับ
คือประเพณีลงแขกนี่สร้างความสามัคคี
ครับ
ในหมู่คณะ
ครับ
เฮ็ดเวียกนำกันม่วนสนุกสนานบ่เมื่อยเด้พี่น้อง
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะตำบลลาดชื่ออะไรนะคะพี่
พี่ธัญพรค่ะธัญพรอัศวินยศพลค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ฟังนามสกุลม้วนมวนเนาะ
นวลนวล <laughs>
นามสกุลเพราะมากค่ะพี่ยาวเลยนะคะ
นามสกุลพอกับแม่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ว่า
คืออยากอนุรักษ์ไหมคะอันงานนี้คือกันอยากอนุรักษ์คือกันอือฮึ
ค่ะ วันนี้ค่ะจะให้พี่บัวพูดถึงความรู้สึก นะคะแล้วก็มานี่มีมาจุดประสงค์อะไรแล้วก็มีอะไรมาร่วมบ้างนะคะเชิญพี่บัวค่ะ
อ๋อจ้ะ อ๋อ อ๋อค่ะก็พอได้ยินเนาะว่าเพิ่นจะ ลงแขกดำนา
ค่ะค่ะ
เข้ามันเหลือเศร้าหน้าไหมค่ะ
ค่ะ
มันบักคักเลยตื่นเด้อเศร้านะ
ค่ะ
มาร่วมค่ะชอบมากค่ะ
อยากจะให้
อ่า
คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นประเพณีดั้งเดิมพวกเราที่มีความ
ใช่ค่ะ
สมัครสมานสามัคคีกันนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ใช่ค่ะ และอีกอย่างนะคะ อีกอย่างที่เราภูมิใจก็คือหนึ่งการเกษตรเนาะการ
ครับ
ค่ะค่ะ
ทำนามันเป็นเพราะว่ากระดูกสันหลังของชาติแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
จึงมีความสำคัญมากและตอนนี้เรื่องสุขภาพนะคะต้องทำเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ทำเกษตรอินทรีย์อยู่นะคะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็ต้องตามรอยพ่อเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น พระราชดำริแล้วก็พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลพ่อหลวง
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
รัชกาลที่9ของพวกเรา
ใช่ค่ะ
อยู่อย่างพอเพียง
นะคะ ก็คืออยู่อย่างพอเพียงพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะท่านว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
รการ
วันนี้ก็ทำ
ับครับ
ขอบคุณ
เกษตร
ครับครับ
พี่บัวมากๆค่ะ
อินทรีย์
ครับขอบคุณครับครับ
เบิ่งเอาเด้อ ลูกหลาเอ้ยแม่ลำบากขนาดไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณพี่มาจากไหนคะ
ครับ มาจากตำบลขวาวอำเภอเมืองครับ
ค่ะ
เมืองสารคาม
วันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่วรการค่ะที่มาร่วมลงแขกดำนานะคะ
อำเภอเมืองมหาสารคาม
ครับผม
ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆวันนี้คิดยังไงบ้างคะที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ก็ คือ การ อัน เอาตามประเพณีดีครับ
ดีไหมประเพณีแบบนี้นะคะ
ประเพณีดั้งเดิมของเฮา
ค่ะ
คือรักษาไว้กันที่ก็ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเขามีก็เห็ดหน้าบ้านหน้าหยังมันบ่ใครผล
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันสิเกิดหญ้าเกิดเดี๋ยวกับนกเดี๋ยวกับนี่กันแต่เขามาดำแบบ พื้นบ้านอีสานบ้านเขา
มันจะได้ผลผลิตดีกว่า
ผลผลิตดีกว่าครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณหน่อยตามไปอีกสองท่านอีกข้างหลังนะครับสวัสดีครับท่านพี่ทั้งสองครับอ้าวน้องหน่อย
ค่ะวันนี้มาจากไหนกันบ้างคะสองท่านเลย
อันนี้มาจากขาโคกโคกกอครับส่งเข้าประกวด มาจากขาโคกโคกกอครับขาโคก
อันนี้ขาโนน
อันนี้ขาโน
นนพิบาลโนนพิบาลแกดำ
โคกกำนวนอยู่น้ำกัน
เอาท่านนี้
อยากให้พี่พูดถึงกิจกรรมวันนี้
ให้รอบ30กว่าปี เพราะว่าช่วงหลังนี่เฮามีแต่เห็ด วานแม่
ใช้เทคโนโลยีมาช่วย
คือหนึ่งเฮาแรงงานนี่อาจจะบ่มีแรงงานยากสองจังจ้างลบกลางดีเนาะก็มันละ5 บาทพอดีครับนี่
ครับครับ
บัดนี้มาจ้างดำหน้ากับมือละ300
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่า ก็เลยมาเฮ็ดกันเป็น
ประเพณี
แต่พอแต่แม่เคยเห็นมาก หาแห้งเนาะเพิ่นเอิ้น
ครับครับ
ลงแขกเนาะ
ครับครับครับ
เลยก็ได้มาน้ำเพิ่น
ขอบคุณมากท่านนี้ขาโคกจากไหนครับ
ขาโนน
ขาโนนขาโนน
จากโนนนิบาลแกดำครับ
จาก
โนนนิบาลแกดำครั้งแรกในชีวิต ที่มีผู้มาตายภาพในการดำหน้าครับ
อ๋อท่านพี่มีความรู้สึกยังไงครับมาร่วมประเพณีลงแขกดำนากับเพื่อนๆครับ
ดีใจครับดีใจเห็นกิจกรรมจังสี่ครับร่วมพี่ร่วมน้อง
ครับผม
ดีใจครับเราก็ เป็นสิ่งที่ผมเห็นมาแต่น้อยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นลูกรุ่นหลานมาหูจักแล้ว
วันนี้เราทำกันคือเราจะตอนนี้ กำลังถ่ายทอดสดนะครับไปทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็ถือว่าท่านพี่ว่าต้องการให้เยาวชนคนรุ่นหลังๆลูกหลานหลังๆจะได้เห็นประเพณีดั้งเดิม เป็นประเพณีที่มีความรักสามัคคีกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยเฉพาะของชาวอีสานเรา นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ ครับนี่คืออีกท่านหนึ่งที่เดินทางมาร่วมงานประเพณีลงแขกดำนาวันนี้คุณหน่อย
ค่ะ
นะครับท่านพี่ชื่ออะไรครับ
เทิดศักดิ์แสงเขียวครับ
เทิดศักดิ์แสงเขียวมาจากตำบลอะไรครับ
เออท่านเทิดศักดิ์
ตำบลแวงนางครับอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
อ๋อท่านเทิดศักดิ์นะครับท่าน มีความรู้สึกอย่างไรวันนี้ที่มาร่วมงาน
โอ้ภูมิใจหลายครับมื้อนี้พี่น้องมาหลาย ทุกตำบลก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
มาร่วมประเพณีลงแขก
ครับ
ดำนาบ้านเฮา
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการสืบสานเนาะ
ครับ
สืบสานประเพณีบ้านเฮา
ครับผม
ผมบุญน้ำท่านอยู่
ครับครับครับ
ดีใจกับท่านสส
ครับผม
ครับโอ้ยขนลุก
<laughs>
ขนาดแดดๆได้นี่ครับ
ครับนี่คือ
ดีครับดีครับ
นักต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเทิดศักดิ์แสงเขียว นะครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองมหาสารคามท่านก็มาร่วมงานกิจกรรมน้องหน่อยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับถือว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นอดีตข้าราชการนะครับ
ค่ะต้องวันนี้ต้อง ขอบคุณท่านมากๆค่ะ
วันนี้ ขอบคุณมากนะครับท่านครับ
ครับผมครับโอ้ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันยื่นครับมันยื่น
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะพ่อคะ
ครับ
ค่ะวันนี้คุณพ่อมาจากที่ไหนคะ
ผมมาจากเมืองสารคามเรานี่แหละเป็นเกษียณราชการมา10
ค่ะ
กว่าปี
ค่ะ
ก็สามารถรู้จักสนิทสนมกับท่านทศอาจารย์ประภาส
ค่ะ
อาจารย์วิรพงศ์
คุณพ่อขออนุญาตถามคุณพ่อชื่อว่าจังไดค่ะ
ผมศรีโบขานวงศ์
ค่ะ
ครับ
ศรีโบขานวงศ์เป็นข้าราชการบำนาญใช่ไหมคะพ่อ
แต่สุดท้ายก็ บำนาญจากสารคามพิทยาคมเมื่อ10
ค่ะ
กว่าปี
โรงเรียน โรงเรียนสารคามพิทยาคม
ครับสารคามพิทยาคมครับ
อืมค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรที่วันนี้ที่มาร่วมประเพณี
ได้มีความรู้สึกยินดีดีใจมาก
ดำนา ครับ
ค่ะ
ที่ได้มาทบทวนความหลังเมื่อ60 ปีที่แล้ว
โอ้
ค่ะ
<laughs> พ่อก็ทำนาแม่ก็ทำนาแ
ครับ
ค่ะ
ต่ก็ตอนหลังมาก็ไม่ได้ทำนะ
ครับครับ
ขอให้ทาง ญาติพี่น้องก็ทำตอนนี้ก็
ครับครับ
มีโอกาสได้มาทบทวนความหลังดีใจมากเห็นชาวบ้านชาวเมืองเรามีความกลมเกลียวสามัคคี
ดูครับท่านนะครับพี่น้องเรานะครับ
ดีมากแล้วผมเลย เกิดความชื่นชมดีมีอีกกี่วันผมมาช่วยตลอดนะ
ท่
ค่ะ
ฮะ
านอาจารย์ตอนนี้ขอโทษนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผม74เต็ม
โอ
74 ปีค้รับท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพครับ
แข็งแรงมากๆค่ะ
ท่านอาจารย์74 ปีวันนี้มา
ครับ
ร่วมสืบสานประเพณีดำนาดั้งเดิมของโบราณพวกเราภาคอีสาน
ใช่ครับ ดั้งเดิม ครับ
นะครับท่าน ขอบคุณมากนะครับ
ปกติแล้วอย่างของที่บ้านเนี่ยมีทำไหมคะท่านอาจารย์คะ
แต่ก่อนเราก็มีแต่การลงแขกเนาะลงแขก ที่บ้านเดี๋ยวนี้ให้ลูกหลานเขาทำ
เออเพราะว่าท่านก็
เดี๋ยวนี้ แค่นั้นแล้ว
70 กว่าแล้วนะคะแต่ยังปึงปังอยู่เลยค่ะคุณพ่อ
ครับ ก็คง แล้วก็มี
<laughs> ยังแข็งแรงมาก
ยาสมุนไพรศึกษา
ๆอ๋อ
อย่างกว้างขวางเลย
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีรายละเอียด
ครับครับ ครับ
ใครอยากสนใจก็วันนี้ก็มาฝาก
ค่ะ
ก็ทั้งหมดอยู่นะ
ค่ะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของ
โอเค วันนี้ถือว่า
เรา
ท่านอาจารย์อะไรนะ
สีบู
ท่านอาจารย์ศรีบูก็เป็นส่วนหนึ่ง
ขานวง ครับ
ในกำลังใจของลูกของหลานเนี่ย
ครับ
ที่มาเสริมสร้างฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมเราขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เราจะได้กินข้าวร่วมกันครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับครับ
ครับก็จะได้คุยกัน ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ พี่น้องท่านผู้กำลังรับชมนะครับ ครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับที่พวกเรา ชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับมาทุกตำบล นะครับมาร่วมกันสืบสานประเพณีดั้งเดิม ของไทยเรานานมานะครับคือประเพณี ลงแขกดำนานะครับที่พี่น้องเห็นวันนี้นะครับ วันนี้พี่น้องมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับที่เราสัมภาษณ์มาด้วยหัวใจ อยากจะมาสืบสานประเพณีเก่าแก่ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย นะครับเป็นประเพณีลงแขกดำนาที่เราห่างหายไปที่คนไทยเราจะหันมาใช้เทคโนโลยี นะครับในการช่วยเหลือการทำนาทำให้สิ้นเปลือง ด้านการใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างแรงงานอย่างนี้วันนี้เรามาสืบสานประเพณีกันนะครับมีสื่อมวลชนเข้ามาด้วยนะครับวันนี้มาถ่ายทำสารคดีวันนี้ให้พี่น้องคนไทยทั่วโลกได้ดูนะครับนี่คือประเพณีลงแขกดำนาของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับที่สวนเราเพื่อนกัน นะครับ วันนี้เห็น พี่น้องเห็นภาพนะครับเสร็จมาแล้วนะครับเสร็จมาแล้วประมาณไร่กว่าๆนะครับเหลืออีกประมาณไร่หนึ่งไร่กว่าๆนะครับงานวันนี้เรามีทั้งหมด3ไร่ใช้ข้าวพันก้ากข6ข้าวเหนียวนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมกันในขณะนี้นะครับพี่น้องที่กำลังดำนาอยู่นะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาร่วมกันสืบสานประเพณีดั้งเดิมของบรรพบุรุษพวกเรานะครับทุกคนมา ด้วยความภาคภูมิใจเต็มใจกำลังดำกันนะครับทุกคนนะครับ ครับตามมาครับท่านคุณหน่อยครับท่านต่อไปที่
ค่ะ
ใส่หมวกกำลังดำนาอยู่เนี่ยครับ
เป็นใครคะท่านวรการคะคุ้นๆนะคะดิฉันว่านะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
ท่านสส
ท่าน สส
ครับผม
ท่านสส
ครับ
ได้ยินมานานแล้วนะคะ ว่าท่านเป็นสสติดดินมานี้
ครับ
ได้เห็นกับตานะคะเป็นที่ประจักษ์ติดดินจริงๆท่านสำลี
ท่านสส สำลี รักสุธี
รักสุธีค่ะ
บัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยมหาสารคาม
ค่ะ
ท่านครับคิดยังไงวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม รื้อฟื้นประเพณีนะครับซึ่งโบราณ
ครับ
พ่อแม่เราเคยร่วมกันเคยทำมาสร้างสรรค์บ้านเมือง
ครับ ครับ
ค่ะ
มีความผูกพันสามัคคีกัน
ค่ะ
ผมในฐานะเป็นสสลูกชาวไร่ชาวนาก็อยากรื้อฟื้นนะครับ
อืม
ให้พี่น้องทีมงานมาร่วมกัน
ครับ
นะครับกิจกรรมอย่างนี้นะครับถ้ารื้อฟื้นขึ้นมาอีกก็จะดีมากครับ
ครับ
ครับก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับนี้ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพแต่พวกเราทำจริงๆ
ทำจริงฮะทำจริงเห็นนะครับผมไม่คิดว่า
ครับ ครับ
จะเป็นท่านสสสำลีนะครับวันนี้ผมสัมภาษณ์มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะท่านสสค่ะ
นี่คือสสนะครับลูกสาวชาวนานะครับท่านก็มาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วย
เก็บใส่หมวก
เห็ดผึ้งจ้า
ครับพี่น้องครับนี่คือเขาเรียกว่าเห็ดตับเต่า หรือบ้านอีสานเราเรียกว่าเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งทามนะครับ นี้หลังจาก ดำนาเสร็จแล้วพวกผมก็ขึ้น มาดูเจอเห็ดเต็มไปเลยแถวๆนี้จะมีเห็ดอย่างนี้เยอะเลยนะครับนี่นะครับ วันนี้เราจะนำเห็ดนี้ไปแกง คุณ การสิริซึ่งเป็นพิธีกรเมื่อกี้นี้จะร่วมเก็บเห็ด เก็บใส่ตรงนี้เลย อันนี้คือหมวกที่เรา ขึ้นมาจาก ท้องนาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ
ช่วยเก็บค่ะ
เก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดค่ะ
สุดยอดเลยครับ นี่คือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับ เราอาศัยธรรมชาติอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าพระเจ้า
เหลือไว้ไหมคะนี่หรือว่าเก็บหมดเลย
ใช่ไหมคุณละออง
ใช่ค่ะ เก็บหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับสุดยอดเลย โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่หลังจากทำนาเสร็จพวกเราก็มาเก็บเห็ดไป โอ้สุดยอดเลยนี่
สุดยอดค่ะ
นี่ได้มาจากทางนู้น
ค่ะมีอยู่ทุกที่
คุณละออง เรื่อง โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย